Daredevil: Born Again อ่ะเป็นอย่างที่บอกมันเป็นโปรเจกต์ที่ผมมองว่ามันแบบมันมีความคาดหวังเยอะ แล้วมันก็มีข่าวในการแก้มาเยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ เราก็มีความกังวลตอนไปดูนะ แต่ว่าก็คือได้มีโอกาสไปดูที่โรงภาพยนตร์นะครับ เมื่อวานเขาจัดเมื่อวันพุธ ใช่ป่าวะเมื่อวันพุธหรือวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยผมจำไปไม่ได้ เขามีการจัดรอบสื่อไปดูในโรงภาพยนตร์ก็ได้ดู 2 ตอน แต่ว่าอย่างที่บอกพูดไปหลายๆทีแล้วเนาะว่าถ้าเป็นรีวิวแบบรอบสื่อผมก็ใส่เต็มเหมือนเดิมนะครับ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ แต่พูดกันตรงๆนะ เป็น 2 ตอนที่ผมค่อนข้าง happy ว่ะ คือผมเป็นฝ่ายที่ไม่ได้เรียกร้องให้ทุกอย่างต้องเหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นคนที่ดูสิ่งใหม่ได้ ดูการตีความใหม่ได้ ดู ความพยายามในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบเวลาคนทำอะไรใหม่ๆด้วยที่หลุดโลก บ้าๆบอๆไป ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ย มึงเจ๋งว่ะ มึงเทพว่ะ มึงสุดยอดว่ะที่มึงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ แล้วผมรู้สึกว่า Daredevil: Born Again เป็นแบบนั้น แต่ว่าไม่ได้ extreme มาก ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ extreme ในระดับที่แบบว่าจะทำให้คนดูรู้สึกว่ามันบ้าคลั่งไปเลย หรือมันหลุดจากสิ่งที่มันเป็นไปมากมายขนาดนั้นไปเลย อย่างน้อยที่สุดอะผมว่าฉากเปิดที่เขาแบบเอาตัวละครเก่ากลับมา build up ความสัมพันธ์ของตัวละคร build up วิธีคิด build up กลุ่มทีมมา ต่อให้เขาจะฆ่าตัวละคร ฟอกกี้ทิ้งก็ตามแต่นั่นก็เป็นการทำให้คนดูรู้สึกว่า เรากลับมานะ เรากลับมาอยู่ด้วยกันนะ เรากลับมาอยู่ในโลกใบนี้นะ แม้ว่าฆ่าฟอกกี้ทิ้งก็ตามทำให้ฟอกกี้ตายก็ตาม แต่ว่า มันก็ทำให้จุดเปลี่ยนของตัวละครมันมีน้ำหนัก พอจุดเปลี่ยนตัวละครมันมีน้ำหนักแล้วอะผมว่ามันไปต่อได้ครับ มันไปต่อยังไงก็ได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของแมตต์เบอร์น็อกมีน้ำหนัก ผมเลยบอกทุกๆ ครั้งเวลาเขียนรีวิวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นรีวิวก่อนหน้านี้ทั้งเขียนใน Facebook ทั้งพูดไปใน YouTube เมื่อวานนะครับว่ายังไงก็ต้องดูมาก่อน เพราะว่าถ้าไม่ดูมาก่อนเนี่ย มันไม่มีทางเลยครับที่คุณจะอินกับความตายนี้ คุณจะงงว่าเพื่อนพระเอกตายสักคนหนึ่งยังไม่ทันรู้จักอะไรกันเลยแค่แซวกันเฉยๆแป๊บเดียวตายมันจะมีความหมายอะไร แต่ถ้าคุณสาผ่าน3ซีซั่นนี้คุณรู้สึกถึงความผูกพันรู้สึกความสัมพันธ์ของเขาก่อนมาตั้งไอเมอร์ด็อกเนลสันเพจเนี่ยมันมีความหมายอะไรมากๆแล้วอะ ความตายของฟอกกี้มันจะมีน้ำหนักมากๆ แล้วผมชอบฉากต่อสู้ระหว่างไอ Bullseye มากเลยอะ Bullseye กับ Daredevil ที่เป็น long take แม้ว่าผมจะเกลียด CG มันมากเลยนะ ที่แบบ CG หลายครั้งรู้สึกเหมือนดู Blade 2อะ Blade 2มันรู้สึกเห็นมันดู Blade 2อะใครเคยดู Blade 2 ไหมตอนที่มันสู้กับแก๊งแวมไพร์ครั้งแรกอะที่มันกระโดดไปดึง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 แล้วรู้สึกว่าดูออกว่าเป็น CGI อะมันให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยเว้ยแต่ก็ยังรู้สึกว่าสนุกกับการที่เห็นว่าไอ้เหี้ย Bullseye อะแม่งแม่นชิบหายคือ Bullseye มันยังเป็น Bullseye อยู่อะคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยสู้มาแล้วมันมีปลาไม่โดนคือแม่งปาโดนทุกครั้ง แม่งปาโดนฝึกฝึกฝึกคือปายังไงก็โดนปายังไงก็เข้าปาทำยังไงก็ดี แต่พอเข้า Daredevil แล้ว Daredevil แม่งลุยต่อ มึงเอาเลยมึงมาสิแบบเราเห็นว่าแบบเออไอ้เหี้ยแม่งมันแม่งแบบสู้กันไปแบบเออมึงอยากปาโดนกู มึงก็ปาเลย มึงปาโดนทุกอันก็ได้ แต่กูก็ยังไล่เตะไล่กระทืบมึงได้เหมือนเดิม สิ่งที่ผมกลัวคือผมกลัวว่าเขาจะแบบว่า ลดความเหนื่อยหน่ายของความการต่อสู้ของ Daredevil ให้มันดูเทพมากยิ่งขึ้น เพราะมันมีช่วงกระโดดบนดาดฟ้า ไอ้ช่วงกระโดดบนดาดฟ้าผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่ามัน comic booky เกินไปสำหรับผมเว้ย คือผมมีความรู้สึกว่าโทน Daredevil มันไม่ได้ comic booky ขนาดนั้น แต่ตอนนั้นก็ยอมรับว่าเออมันอาจจะเป็นโทนที่เปลี่ยนไปของ Daredevil แต่พอมาสู้วันเนี้ยพอมาสู้นะเราเริ่มเห็นว่าไอ้เหี้ย Daredevil แม่งก็เหนื่อย Daredevil แม่งก็ล้า Daredevil แม่งก็เจ็บเหมือนกันโดนไปเยอะนะ แต่กูก็อึดถึกสู้กับมึงอะจนกระทั่งฉากที่มันโยนอี Bullseye ลงมา มันปึ้งเลยเว้ย แล้วตอนนั้นผมรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมาว่ะ คือตอนแรกเราไปหลงคิดว่ามันจะ comic booky สุดๆอะแต่พอสู้กับ Bullseye จบ พอโยน Bullseye ลงมา เรารู้สึกว่าน้ำหนักของตัวละครมันเปลี่ยนไปจริงๆเว้ย เรารู้สึกว่าเออแหละ อันนี้มันคือจุดเปลี่ยนไม่ใช่แค่ฟอกกี้ตาย แต่มันเกือบจะล้ำเส้นไปแล้วด้วยความรู้สึกของตัวแมตต์เมอร์ด็อกเองว่าเฮ้ยกูเกือบฆ่าคนแล้วกูเกือบล้ำเส้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องหยุด มันต้องหยุดแล้วจริง ๆ มันต้องไม่สามารถจะใช้ชีวิตแบบนี้ทั้งในฐานะแมตต์เมอร์ด็อกคนเดิม และการเป็น เขาเรียกว่าไงการเป็น Daredevil ได้อีกต่อไป ทุกอย่างมัน make sense ทั้งหมด ทุกอย่างมันเจ๋งทั้งหมด ทุกอย่างมันมหัศจรรย์ทั้งหมด ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละ จุดนี้ ผมเชื่อว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนได้จริง ๆ แต่นั่นแหละผมก็เลยพูดเสมอว่า ถ้าไม่เคยดูมาก่อนไม่เคยดู3ซีซั่นที่ผ่านมา หรือไม่เคยดูแม้แต่ซีซั่นเดียว คุณอาจจะไม่รู้สึกถึงน้ำหนักตรงนี้ แต่พอถ้าเราเคยผ่านหูผ่านตามา เคยรู้สึกมา เข้าใจความผูกพัน รู้ว่าเขาผ่านอะไรกันมา น้ำหนักตรงนี้จะสูงทำให้เราเชื่อว่าเออ อีก 6 เดือนผ่านมา แคเรนเพจไปอยู่ซานฟรานซิสโก แมทอยู่ที่นี่เปิดบริษัทใหม่กับอีกคนนึงอ่ะยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม แต่ว่าก็เปลี่ยนวิถีชีวิต ใช้ชีวิตให้มันแบบว่า โฟกัสกับการเป็นทนายมากยิ่งขึ้นอ่ะช่วยเหลือผู้คนก็จริง แต่ก็มีบริษัทมีชีวิตเป็นคนธรรมดามากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือผมค่อนข้างชอบ แมทไปจีบกับไอคนที่เป็นอะไรวะ คนอะไรวะ นักจิตวิทยาใช่ไหมผมเรียกว่าอะไร therapist อะผมไม่รู้ภาษาไทยมันว่าอะไร therapist อะเออแล้วผมรู้สึกว่าเออ เราไม่ค่อยเห็นแมทเมอร์ด็อกเวอร์ชันเนี้ยสักเท่าไหร่ ในเวอร์ชันเก่า แต่พอเห็นเขาโผล่มาในShe-Hulk ใช่ไหมเราเห็นเขาโผล่มาตรงเนี้ยเราก็เริ่มมองเห็นว่าเออมันแมทเมอร์ด็อกมันมีด้านของเป็นหนุ่มเจ้าสำราญอยู่นิดนึงอยู่ด้วย แล้วมันก็ make sense กับโลกที่มันไม่ได้เป็น Daredevil จ๋าๆขนาดนั้นอยู่แล้ว มันไม่ได้อมทุกข์ขนาดนั้นอยู่แล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเปิดใจให้คนอื่น แล้วก็ไอฉากที่คุยกันในห้องฉากนั้นนะผมรู้สึกว่า มัน cliché นะ แต่ว่ามันก็ดูดีอ่ะมัน cliché แต่มันก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าเออมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเขาใช้เทคนิคธรรมดาอ่านเริ่มคุยมาแล้วก็ตัดเสียงให้เหลือแต่สีหน้าแววตาผมรู้สึกเออมันก็ทำได้แล้วก็สร้างความผูกพันกับตัวละครได้ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้คิด ว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นเลยคือ part การเมืองที่เล่าโดยวิลสันฟิสผมไม่คิดว่ามันจะโดนัลด์ทรัมป์จ๋าขนาดนี้ คือตอนแรกผมคิดว่าเออมันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นช่วงที่แบบวิลสันฟิสกำลังจะแบบว่าขึ้นเป็นMayor of New York คือกำลังจะขึ้นแบบว่าเหมือนกับแบบกำลังเร่งหาเสียงคือคิดว่าทั้งซีรีส์มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบกำลังเป็นตัวเต็งหาเสียง ยังไม่เป็นแบบว่า ยังไม่ถึงขั้นว่าจะเป็นแบบว่าเป็นคนไปหาเสียงได้จริง ๆ จะเป็น Mayor of New York จริง ๆ ผมคิดว่าทั้งซีรีส์มันจะเป็นการแบบว่า แล้วสุดท้าย Daredevil สามารถเปิดโปงว่า เฮ้ย มันเป็นคนไม่ดีนะเว้ย มึงต้องโดนแน่ มึงก็เลยไม่ได้ขึ้นเป็น Mayor of New York แต่กลายเป็นว่า เอ้าไอ้เหี้ย แม่งเหมือน recreate แม่งเหมือน recreate อเมริกันแบบสถานการณ์อเมริกันขึ้นมาใหม่เลยอะ แบบว่าเหมือนโดนัลด์ทรัมป์ชนะ แล้วแบบว่า element ต่างๆของกลุ่มผู้เชียร์วิลสันฟิสของ คนที่อยู่ในออฟฟิศของวิลสันฟิสอะมัน represent Republican มากๆเว้ยมัน represent ของแบบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโดนัลด์ทรัมป์มากๆ ถ้อยคำการแสดงออกของผู้คนรอบตัว การใช้โซเชียลมีเดียแบบมันแบบกลายเป็นว่าเราเหมือนกับว่าแบบไอ้เหี้ย ซีรีส์มาเวลคือมึง เพิ่งกับโดนัลด์ทรัมป์ไปด้วยกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกามาใช่ไหมอันนี้มึงโดนัลด์ทรัมป์อีกอันหนึ่งด้วย และอันเนี้ยผมว่าแม่งคมกว่า แม่งลึกซึ้งกว่า แล้วแม่งแบบว่าเล่นได้แบบฉลาดกว่ามาก ๆ แล้วมันทำให้เห็นว่าเออพอมันแบบผู้คนมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ มองนักการเมืองเป็นนักการเมืองอ่ะ มันไม่ได้มองนักการเมืองเป็นคนที่เข้าไปเพื่อรับใช้เราอ่ะ แต่มันมองนักการเมืองเป็น เหมือนเป็นเขาอะเป็นลัทธิอ่ะ มันมองแบบว่าเป็นผู้นำแบบรักผู้นำคนเนี้ย ความเป็นลัทธิอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบแม่งน่ากลัวมากขนาดไหนอ่ะ เออตรงเนี้ยผมว่าค่อนข้างชอบ แล้วก็ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือไอช็อตจบ EP 1อ่ะ ที่แบบว่าวิลสันฟิชชนะใช่ไหมเป็น Mayor of New York ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นคนที่อยู่ บนยอดหอคอยอ่ะ แล้วเหมือนกับว่า <laughs> Daredevil แม่งไอแมตต์เมอร์ด็อกแม่งอยู่เป็นคนที่อยู่ในเงามืดแทน ไอ้นี่เป็นแบบว่ากูมาอยู่ข้างหน้า กูมาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในแสงไฟเต็มที่แล้วกูเป็น Mayor of New York แล้ว ส่วนมึงอยู่ในเงามืดต่อไปนะแมตต์เมอร์ด็อกโลกและโลกรอบข้างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากแบบสังคมที่มันแบบว่าสงบสงบกลายเป็นแบบว่ามีความลัทธิลัทธิมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เออเหี้ยแม่งแบบ ผมรู้สึกว่าผมไม่คิดว่ามันจะ political ขนาดนี้ แล้วพอมันไปที่ตอนที่2ไอความเป็น political ของมันอ่ะก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราเห็นว่าแบบวิธีการจัดการ dialogue ต่างๆอ่ะคือมันโดนัลด์ทรัมป์มากๆแบบดิวเรื่องพูดเรื่องดิวจังหวะเงี้ยคือถ้าคนไม่รู้เว้ยก็จะแบบก็เป็นคงเป็นแบบคงไม่มีอะไรแต่พอคนรู้ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันพยายาม represent Republican มีความ represent MAGA ถ้าเป็นพวกแบบ MAGA ครับ Make America Great Again ในเรื่องเหมือนเคยเกือบจะพูดด้วยนะประโยคนี้แต่มันมีการบิดนิดนึงว่าแบบมันมีความเป็นแบบโดนัลด์ทรัมป์สูงมาก เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบ เรา happy กับสิ่งนี้มากที่เขาสามารถ represent สิ่งนี้แล้วก็ผมชอบอีกอย่างนึงเลยคือ ผมยังมองไม่ออกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าโอเคเรามีเส้นเรื่องของการเป็น Mayor นิวยอร์กที่แบบว่าพยายามจะเป็นนิวยอร์กพยายามจะแบบปรับทุกอย่างลงไปถ่ายรูปกับหลุมพยายามจะไปล็อบบี้ตำรวจไม่ให้ลาออกนู่นนั่นนี่ความสัมพันธ์กับเวเนซ่าที่เลวร้ายลง blah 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 แต่ก็ยังมีเส้นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรอ่ะอยู่ๆก็มีตำรวจที่แบบไปไล่จับคนแล้วอี White Tiger ไปช่วยออกมาแล้วกลายเป็นว่าตำรวจคนนั้นโดนฆ่าอี White Tiger ต้องมาโดนจับว่าเป็นคนฆ่าตำรวจแล้วกลายเป็นว่าแบบมีการไล่ฆ่ากันเกิดขึ้นเหมือนกับว่ามันมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องหนึ่งมาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอีเส้นเรื่องเนี้ยกับอีเส้นเรื่องของไอ้วิลสันฟิสอ่ะมันต้องมาเจอกันกับไอ้คิงปินมันต้องเจอกันแต่ณเวลาเนี้ยจาก2ตอนที่ดูคือแบบ ไอ้เหี้ยเรายังจับต้นชนปลายไม่ถูกเว้ยว่ามันจะไปในทิศทางไหนซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าคุณดู2ตอนแรกแล้วคุณเดาได้ว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เชื่อมต่อกันได้ยังไงเนี่ย มันก็คงไม่ใช่ซีรีส์สืบสวนสอบสวนที่ดีอ่ะ มันคงเป็นซีรีส์ที่แบบก็เป็นเรื่องซีรีส์น่าเบื่อน่าเบื่อคุณรอดูฉากต่อสู้แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นว่าไอ้เหี้ยบทบาทของ White Tiger มึงเป็นใครมาจากไหนเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงหรือเปล่าไอ้ตำรวจพวกนี้แก๊งนี้มันเป็นใครมันจะมาทำอะไรกันแน่แต่เรารู้ว่ามันทุกอย่างมันต้อง เป็นเนื้อเดียวกันแน่ๆแต่ณเวลานี้เรายังมองไม่ออกก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าซีรีส์นี้มันลดทอนความเป็น Daredevil ไปเยอะครับพอๆกับการลดทอนเป็นความเป็น Kingpin เนาะก็ให้ตัวละครวิลสันฟิสออกมา ในหน้าฉากมากยิ่งขึ้นเป็นบุคลิกของวิลสันฟิสที่มันชัดเจนแล้วก็ออกสื่อมากยิ่งขึ้นเหมือนกันแมตต์เมอร์ด็อกความเป็น Daredevil เนี่ยนอกจากตอนเปิดตอนที่1ที่สู้กัน long take แล้วมันไม่มีเลยเนาะ แน่นอนแหละมันมีการใช้พลังของเขาที่ใช้ visual ในการเล่าเรื่องนะซูมไปที่หูเอาแสงสะท้อนไปที่หูซูมเข้าซูมออกที่ทำให้แบบเห็นว่าพลังของแมตต์เมอร์ด็อกเป็นยังไงแต่มากกว่านั้นแล้วก็ยังไม่มีความเป็น Daredevil เท่าไหร่ยังไม่มีความเป็นการฉากต่อสู้เท่าไหร่ซึ่งตอนแรกอะผมก็คิดว่าเฮ้ยแม่ง คนดูจะโอเคหรือเปล่าวะเพราะผมว่า enjoy การสืบสวนสอบสวนตรงนี้เนาะการไล่ตามหาความจริงของแมตต์เมอร์ด็อกผมรู้สึกว่ามันเป็นอีก part หนึ่งใน comic ที่มันมีอยู่นะครับแมตต์เมอร์ด็อกไม่ได้เป็น represent การเป็น Daredevil เท่านั้นแต่แมตต์เมอร์ด็อกก็ยังคงเป็นทนายความให้กับซูเปอร์ฮีโร่คนนู้นคนนี้ด้วยแล้วบางทีการเป็นทนายความของเขาต้องเป็นคาบเกี่ยวการเป็น Daredevil และการเป็นทนายความให้กับซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆเนี่ย มันก็ดูเป็นความเป็นแมตต์เมอร์ด็อกใน comics หรือว่าความเป็นแมตต์เมอร์ด็อกที่มากกว่าปกติทั่วไปด้วย ในเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีพูดถึงมากเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือผมมองว่ามันก็โอเคนะ เราก็รู้สึกว่า happy กับสิ่งที่เขาพยายามนำเสนอมามากๆ เพราะมันเพิ่ง2ตอนแรกเนาะเราคงไม่คิดว่ามันต้องให้คำตอบทุกอย่างหรือมันต้องคลี่คลายกับเราทุกอย่างหรอก เพียงแต่ว่าไอ้ท่อนจบอะ ไอ้ท่อนจบของตอนที่2อะ ที่ผมคิดโหยหาการต่อสู้มานาน ผมรู้สึกว่ามึงจะไม่สู้กันจริงๆหรอวะมึงจะไม่นั่นกันจริงๆหรอวะแต่พอตอนสุดท้ายที่เข้ามาถึงอะแล้วทั้งเราอะไม่ได้เจอฉากต่อสู้มันตั้งแต่อะไรวะตั้งแต่ตอนต้นตอนที่1แล้วมันตอนละชั่วโมงใช่ไหมพอตอนที่2เกือบชั่วโมงมันไม่มีฉากต่อสู้เลย แล้วก็สุดท้ายอ่ะ มันเลือกที่จะให้พระเอกต้องมาต่อสู้กับแก๊งสองตอนแรกผมสองคนตอนแรกสองคนนั้นเข้ามา ผมคิดในใจว่าอะไรรู้ไหมก็คงแบบทนายคงแบบว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ทันแล้วมันไปตำรวจก็คงแบบแยกย้ายกันไปเดี๋ยวมึงชี้หน้าแม่บอกเดี๋ยวมึงเจอแน่เดี๋ยวมึงเจอพวกกูแน่ทีนี้มึงหนีไปได้กูก็หามึงให้เจอแน่ๆ คือแบบว่าผมมีความรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบต้องเป็น feel นั้นแต่ประมาณว่าไอ้เหี้ยไอ้ตำรวจสองคนนี้มันจะเป่ากะโหลกแมตต์เมอร์ด็อกผมก็คิดว่าไอ้เหี้ย แมตต์เมอร์ด็อกมันจะเอายังไงวะแต่ใจผมอะยังคิดมากมากที่สุดนะก็คือแบบสู้ขำๆอะนึกไหมสู้แบบเตะต่อยปึ้งปังปึ้งปังเอาให้พอเจ็บตัวเอาให้แบบชิวๆเอาให้แบบว่าเหมือนกับว่าโอ้โหทำไมมึงตาบอดมึงสู้เก่งจังวะและกลายว่าไอ้พวกนี้ก็ไม่กล้าบอกคนอื่นหรือบอกคนอื่นก็ไม่เชื่อว่าโดนคนตาบอดกระทืบอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่ามันต้องเป็น feel นั้น แต่ว่าเขากลับทำในด้านตรงข้ามเว้ย เขากลับทำในด้านตรงข้ามคือ มันเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมากๆมันเป็นการต่อสู้ที่แบบรุนแรงแบบหักกระดูกออกมา จับไอ้คนนั้นฟาดกับ ตู้เย็นเลือดฉูดแล้วก็ยกออกมาคอกระแทกหักกับพื้นปึ้งเงี้ยเท่านั้นยังไม่พอมีแมตต์เมอร์ด็อกตะโกน แล้วก็จบตอน ซึ่งมันความรู้สึกแบบว่าไอ้เหี้ยเราเหมือนแบบตัวละครมันอัดอั้นความรุนแรงมาตลอดอะตัวละครเหมือนก็ที่เราเห็นว่ามันนิ่งมันสงบมันไม่ระเบิดอารมณ์ออกมาไม่ใช่แสดงว่าข้างในแล้วอะมันไม่ใช่เว้ยข้างในแล้วมันพร้อมจะกระทืบคนมันเต็มไปด้วยความรุนแรงพร้อมจะระเบิดออกมาแล้วไอ้ความรุนแรงในตอนท้ายมันดูน่ากลัว มันดูถึงใจมันดูแบบรู้สึกเลยว่าไอ้เลือดสาดที่เราเห็นบางครั้งเวลาเราดูหนังสยองขวัญกระจอกกระจอกอะนะ การเลือดสาดอะไรพวกนี้ไม่มีความหมายเลยมันก็แค่เลือดอะนึกออกไหมมันก็แค่ความรุนแรงที่แบบไม่มีน้ำหนักอะไรแต่ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตอนท้ายอันเนี้ย มันคือความรุนแรงที่มีน้ำหนัก มากๆครับมันคือความรุนแรงที่ทำให้รู้สึกว่าโห มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครวะมันคือแรงกดดันในตัวละครมันคือความโหดเหี้ยมในตัวละครที่ถูกกดไว้หรือเปล่า นี่จะเป็นการข้ามเส้นของแมตต์เมอร์ด็อกหรือเปล่าที่จริงๆแล้ว Daredevil คือตัวละครที่ชั่วร้ายที่แบบวิลสันฟิสพูดว่าด้านมืดของนายเมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยมันมีจริงๆอยู่ในคนคนนี้หรือเปล่ามันไม่ได้หมายความว่าแมตต์สามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้รอยยิ้มกรุ้มกริ่มของเขาหรือความแบบสีหน้าเคร่งเครียดบางครั้งแต่มันมีความรุนแรงที่พร้อมจะปะทุออกมาฆ่าทุกคนหรือทำในสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าที่เราคิดไว้หรือเปล่าแล้วแมตต์เมอร์ด็อกอาจจะไม่ใช่ คนอย่างที่เราคิดหรือเปล่ามันมีด้านมืดที่ยิ่งกว่านั้นหรือเปล่าจากการที่เห็นสับตัวสองคนเนี้ยคือผมมาก้ำกึ่งว่ามันตายปะวะแต่คงไม่ถึงตายหรอกแต่จังหวะไอพี่คนนั้นอะ คอกระแทกพื้นอะผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมึงจะรอดไปได้จริงเหรอวะ มันรู้สึกแบบนี้จริงๆนะก็เป็นอะไรที่แบบ วะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงตอนแน่แล้วก็อยากให้ดูในผมอยากดูตอนต่อไปว่า ไอการระเบิดพลังอย่างเงี้ยและความรุนแรงแบบนี้ที่เขาใส่มาแบบไม่ได้เยอะมากแต่มีน้ำหนักมหาศาลในเชิงของเรื่องราวในเชิงของตัวละครเนี่ยมันจะไปได้ถึงตรงไหนนะครับ happy นะ happy กับ2ตอนแรกในการกลับมาที่ไม่เหมือนเดิมแต่ก็ยังมีกลิ่นอายของเดิมอยู่บ้างเป็นการ Daredevil ในเชิงสืบสวนสอบสวนเป็นวิลสันฟิสในเชิงของวิพากษ์ทางการเมืองแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องมาประจบกันแน่ๆนะครับสำหรับ Daredevil ตอน 1 และตอน 2 ดูเหมือนจะมาทุกวันพุธเนาะก็ถ้าใครสนใจก็รอดูกันได้เรื่อยๆนะครับผมเองก็จะมารีวิวแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันทุกวันพฤหัสแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ใครดูมาแล้วนะครับตอน 2 ตอนแรกเป็นยังไงนะครับให้คะแนนเท่าไหร่เอาเต็ม 5 ก็พอครับลองดูเต็ม 5 ให้คะแนนเรื่องนี้กันเท่าไหร่เอาแค่ 2 ตอนนี้นะเต็ม 5 คุณให้คะแนนเท่าไหร่ก็ลองมาบอกลองมาคุยกันได้นะครับ